สำหรับคนธาตุดินนะคะทำอาชีพอะไรส่งเสริมอะไรดีอะไรด้อย มาดูกันค่ะ ธาตุดินนะคะมีด้วยกันสี่นักษัตรค่ะ ก็คือฉลู มะโรง มะแม่ และจอค่ะ ฉลูนะคะเขาจะเป็นดินหยินค่ะ นิสัยก็คือจะมีความหนักแน่นอดทนเป็นความอึดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งค่ะ แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเขาจะพูดน้อย แล้วก็พูดตรงบางครั้งจะดื้อรั้นค่ะ มะโรงนะคะจะเป็นคนที่มีพลังกระตือรือร้น เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจค่ะ จะคอยดูแลใส่ใจคนรอบๆข้างนะคะ แต่ว่าในบางครั้งค่ะ เขาอาจจะใส่ใจมากกับคนรอบๆข้างมากจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นข้อเสียของเขาได้ค่ะ ปีมะแม่นะคะ จะเป็นคนที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นนักสะสมค่ะ จะมีองค์ความรู้มากมายนะคะ อยู่กับตัวเขาค่ะ รักความสามัคคีกลมเกลียวนะคะ ข้อเสียก็คือบางครั้งค่ะ เขาจะเดายากตัดสินใจยากค่ะ ปีจอนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่เสียสละซื่อสัตย์นะคะ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะ แต่ว่าบางครั้งอะค่ะ เขาก็จะมีความกัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของความดื้อรั้นแฝงอยู่ด้วยค่ะ อาชีพที่เหมาะกับคนธาตุดินนะคะ ก็คืออาชีพด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะ โรงงานหรือว่าโกดัง หรือจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรการแปรรูปสินค้า หรือจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานด้านบริการ เช่น organizer ข้าราชการ อาจจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพวกประกันชีวิตก็ได้นะคะ ข้าราชการพวกนี้ค่ะ ทำแล้วขึ้นค่ะ